JK โนขอนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ ลักษณะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดนส4จนะคะ ลักษณะผืนแปลงนะคะ อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่เลยค่ะทุกท่าน พร้อมที่ดินกว้างๆเลยทีเดียวนะคะ 52.7 ตารางวาค่ะ อยู่ป่าพร้าว2 จังหวัดหนองคายนะคะ ราคา 650,000 บาทค่ะ พร้อมบ้านด้วยนะคะ ตัวบ้านมีลักษณะ 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถยนต์ได้ 2 คันนะคะ 650,000 บาท ทุกท่านดูสภาพตัวบ้านกันก่อนนะคะ นี่เป็นชั้นบนนะคะ ชั้นบนเป็นไม้นะคะ ติดฝ้าไว้เรียบร้อยค่ะ มีเหล็กดัด มีมุ้งลวดนะคะ แต่มีแค่บางจุดค่ะทุกท่านไม่ทั่วทั้งบ้านนะคะ ดูรูปเพื่อประกอบการตัดสินใจบ้านมือสองเหมาะแก่การรีโนเวทก่อนค่ะทุกท่าน สภาพตามอายุของการใช้งานนะคะ อยู่ข้างวัดนาฬิกา นาวาสวัดป่าพร้าวนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดสดวัดธาตุ 600 เมตรค่ะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ อยู่ในแหล่งของเศรษฐกิจอย่างดีเลยค่ะทุกท่าน ใกล้ริมโขงด้วยนะคะ ห่างแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามสามารถโทรคุยกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย ในวันนี้ JK โนแนะนำข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ